สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็มาทำอาหารว่างนะคะ ที่เรียกว่า Corn dog นะคะ ก็ทำไม่ยากค่ะ ใช้ฮอทดอกนะคะแล้วก็แป้งที่เราผสมเนี่ย แป้งที่ผสมนี่ก็แล้วแต่สูตรของใครของมันเลยค่ะ เราก็ใช้ง่ายๆเลยค่ะจริงๆเขาใช้แป้งสาลีผสมกับแป้งข้าวโพดที่เป็นเม็ดๆนะคะไม่ใช่แป้งข้าวโพดที่เอามาทำราดหน้าอะไรงั้นไม่ใช่นะคะเผอิญที่บ้านมีแป้งสำเร็จรูปนะคะที่ใช้สำหรับทำ cornbread นะคะเราก็เลยเอาอันนั้นนะคะมาปรับเอาค่ะ แล้วก็มาใส่แป้ง สาลีเพิ่มนะคะแล้วก็ใส่ไข่ใส่นมใส่น้ำตาลใส่เกลือใส่ ผงฟูเล็กน้อยนะคะ เนี่ยค่ะ แล้วก็พอทำเสร็จเขาจะข้นนะคะแป้งเนี่ยเราก็จะมาเทใส่แก้วแคบๆนะคะเพื่อที่จะได้ชุบ ฮอทดอกลงไปเนี่ยได้ทั่วถึงนะคะ ตอนที่อยู่ไทยเรากินแบบเขาเรียกอะไรนะขนมโป๊งเหน่งใช่ไหมคะ โอ้กัดไปนี่เจอแต่แป้งนะคะไส้กรอกนี่อันตีดเดียวเองค่ะแต่ตอนนั้นเราก็ชอบนะ พอมาเจออันนี้เราก็ว่าไส้กรอก ฮอทดอกมันเยอะไปนะเราก็ไม่มีความพอดีเลยเนาะอันนั้นก็ว่าน้อย <laughs> คราวนี้ก็ว่าเยอะไปอีกนะคะ เวลาเราทอดเนี่ยจริงๆต้องใช้น้ำมันเยอะๆนะคะแต่เราไม่ชอบทานของทอดสักเท่าไหร่อ่ะแล้วเราก็รู้สึกว่าถ้าใช้น้ำมันเยอะเนี่ยมันเหลือมันก็เปลืองน้ำมันด้วยค่ะ เราก็เลยใช้แบบนี้เลยค่ะมันก็ออกมาไม่ค่อยสวยแล้วค่ะแต่ว่าทานได้ ถ้าใครชอบ รูปทรงสวยงามเนี่ยคือต้องน้ำมันเยอะๆเลยนะคะเนี่ยดูสิคะเราต้องมานั่งวิทน้ำมัน <laughs> ตักราดข้างบนนะคะ กระทะแรกไม่ค่อยสวยหรอกค่ะแต่พอกระทะ ที่2จนถึงสุดท้ายเนี่ยค่ะสีสวยออกมาดีค่ะยกเว้นรูปทรงนะคะ ทำทานเองยังไงก็ได้ค่ะ แต่ถ้ารับแขกนี่ก็อีกเรื่องหนึ่งนะคะต้องทำให้ดี เราทำให้สามีทานกับสลัดนะคะก็ให้เป็น supper ของเขาไปเลยนะ ไม่ได้เป็นของว่างค่ะ ครั้งนี้นะคะเป็นครั้งที่2ที่เราทำนะคะครั้งแรกนี่นานหลายปีมากแล้วค่ะแต่ตอนนั้นก็คือ ไม่ได้ตัดครึ่งนะคะทำทั้ง ตัวเลยนะคะทำทั้งตัวฮอทดอกเลย เวลาทานนะคะเราก็ราดด้วยซอสมะเขือเทศนะคะ หรือ ketchup นะคะ อีกอย่างหนึ่งก็คือ honey mustard นะคะ เราชอบมากเลย สามีจัดไปรู้สึกว่าจะ 7 ไม้นะคะ <laughs> เราทาน 3 ไม้ ที่เหลือก็แบ่งให้เด็กๆนะคะ ก็คือน้องหมาที่บ้านนะคะ แล้วก็เหลือ 2 ไม้ก็เก็บไว้ทานพรุ่งนี้ค่ะ เนื้อแป้งข้างในนุ่มค่ะ แล้วก็ขึ้นฟูดีนะคะ แล้วก็ข้างนอกกรอบค่ะ ใช้ได้เลย ขอบคุณนะคะที่ติดตามชมแล้วเดี๋ยวมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ
จ้า
บาย Slow down, okay? Slow down. Slow down. Good boy.